ทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราก็ คงเราจะเก็บแล้วนะ ทุกคน จะมาแนะนำของใหม่คือ เก็บก่อน นี่ค่ะเราจะมาแนะนำนะคะ ทุกคนดูตามพวกเรา ว่า อันไหนนะคะ จะมี ทุกคนให้ทายว่าอันไหนเป็นมะม่วง ไม่บอกค่ะทุกคน อันนี้ก็ไม่ใช่อันไหนอ่ะ ทุกคนช่วยเลือกให้หน่อยนะ เพน แทน แทนแทน นี่ค่ะมะม่วงนะคะหน้าจอเราเลย นี่มะม่วง มะม่วงส้มโอละมั้ง นี่ทุกคนเราก็จะมีของมาแนะนำเหมือนเดิม Oh my god ปิกกี้ปิกกี้ เกินไปไหมนะคะทุกคน ตัดกันอีกรอบ ทุกคนค่ะ แล้วอันไหนนะ เป็น ทุกคนเราจะให้ทายอุ้ยไม่บอกไม่บอกอุ้ยอุ้ยให้ทายว่าอะไรเป็นผีเสื้อ ทุกคนต้องหลับตานะ หาได้ อ๋ออันนี้แน่นอน ทายถูก ฮะ ทุกคนทีสิคะ ไม่ใช่อันนี้นะ ทุกคนให้ทาย ทุกคนเราจะ เปิดทายให้ฟัง อันนี้คือมังคุด อันนี้คือมะม่วง ไม่ใช่ ฉันไม่ได้ อันนี้คือผีเสื้อ มันจะมีรูปคนอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ป้าเราเอาไป มังคุด ทุกคน ตอนนี้รู้ไหมว่า พวกเรา วันนี้ทุกคนรู้ไหมว่าวันนี้เราจะมาให้ดู นะทุกคนโอ๊ยผมปิวละ นี่ทุกคนเราจะมาเต้นให้ดูนะ บอกรักบอกความจะบอกความจำแต่ต้องเวลาถึงใจ ต้องเป็นใจใจ จะบอกตัวไม่ใจ แอบรักคนรักนะคะ ไม่จะเจ้าชื่ออีกนะแค่เป็นน้องแค่เป็นไม่มีข้อบางไทย แต่ถ้าคุณรักคนเดียว น้องไปน้องผู้สาวน้องผู้สาวน้องผู้สาว